เยอะๆมันอร่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินราดหน้ากันค่ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อย เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวจะเย็นซะก่อน คนค่ะคน มาค่ะเพื่อนๆ อืม ใช้แทนผักคะน้าค่ะ ผักสวัสดโคนภาษาสวีเดนค่ะ อืม ใช้แทนกันได้ค่ะ แต่เขาจะมีความเหนียวกว่านิดนึง อืม หนวดปลาหมึกค่ะ
ตามมาชมวิธีทำราดหน้าของ Thita นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ว่าจะน่ากิน
วันนี้ Thita จะทำ
ขนาดไหนค่ะ
ราดหน้าค่ะ ราดหน้าปลาหมึกกับกุ้ง แต่ Thita ไม่มีผักคะน้าหรอกค่ะ ใช้บรอกโคลี ใช้ผักกาดขาวแล้วก็แครอท แล้วก็ สวัสดโคนภาษา สวีเดนนะคะ แต่ถ้าภาษาไทยก็ ต้นเขาเรียกต้นอะไร ภาษาไทย มันเป็นยอดของ เขาเรียกต้นอะไรอะ ผักเชนชานอะไรเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นประเภทใบยาวค่ะ เขาว่ามันอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ Thita จะเอามาทำใบคะน้าค่ะ จะลองลองกินดูค่ะ ว่า ประเภทนี้ ไอ้ใบหยักๆอีกประเภทหนึ่ง อันนั้นจะหยาบและเหนียวกว่า เดี๋ยวเรามาลองแบบนี้กันค่ะ
ผักเคลมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายเลยค่ะ
แต่ก็เริ่มด้วยการผัดเส้นก่อนนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ใส่ ซอสภูเขาทองนิดหน่อยค่ะ พิเศษใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ แล้วเราก็ Thita ทำแบบนี้นะคะ ใครทำแบบไหน Thita ไม่รู้แต่ Thita ชอบหมัก เนื้อสัตว์ลงไปกับไข่ค่ะ แล้วก็ปรุง ด้วยซอสน้ำมันหอย ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะที่ชอบ น้ำมันหอยค่ะ ปรุงไปเลยค่ะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรเต้าเจี้ยว ใส่ไปในนี้เลยค่ะ อืม ก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วน้ำน้ำซุปของเราก็ จะเข้มข้น เส้นของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาออกค่ะ อันนี้ก็ได้สองชามค่ะ กะว่าจะทำชามเดียว กินมื้อเดียว กินคนเดียว เยอะอีกแล้วตลอดค่ะ กระทะไม่ต้องล้างค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ใส่น้ำค่ะ สีแล้วเหรอ Thita ใส่น้ำแค่ชามเดียวค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อย จะหมดแล้วค่ะ โอ๊ย จะเพิ่งหมดตอนนี้ น้ำเดือดดีแล้วนะคะ ใส่ ปลาหมึกกับกุ้งที่หมักไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้เขาเดือดก่อนค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ เพราะเขาสุกยาก เดือดแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปให้หมดเลยค่ะ ผักเยอะ ชอบกินผักค่ะ เห็ดด้วยนะคะ มีเห็ดด้วย อย่างละนิด อย่างละหน่อย เต็มกระทะ เต็มหม้อ เต็มไหทุกที แล้วเราก็ใส่ ไอ้นี่แป้งมันค่ะ ใครชอบเหนียวมากเหนียวน้อย แต่ก่อนใส่แป้งมันปรุงรสให้ได้ที่นะคะ เมื่อกี้ Thita ใส่ น้ำมันหอยกับซอสเพิ่มไปอีกค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ สารพัดผักเลยค่ะ อืม ปลาหมึก Thita ชอบเหนียวเหนียว Thita เอาแป้งมัน สองช้อนโต๊ะละลายน้ำค่ะ ใส่แล้วเราก็คนไปด้วยนะคะ ไม่ให้แป้งเขาเป็นก้อนค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ตอนนี้ผักออกเยอะค่ะ ผักฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ พวกเคล บรอกโคลีงามงาม เห็นไหมคะ น้ำราดหน้าเราก็จะข้น นัว เดือดปุดปุด อืม อืม อร่อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สจัดใส่จานไปกินกันค่ะ อ๋อ อย่าลืม Thita ลืมรสดีค่ะ แต่ Thita ใช้ของ ฝรั่งนะคะ มันเป็น เขาเรียกอะไร แบบ vegetable ไม่ใช่เวจคอน มั่วตลอด <laughs> แม่ครัวบ้านนี้ พูดผิดพูดเถือก นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้า Thita ง่ายๆค่ะ พริกไทยมาเป็นกอง อืม หอมๆ พริกไทยเลยค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ แต่ละบ้านก็ทำไม่เหมือนกันละค่ะ ราดหน้าชื่อเดียวกัน แต่ทำการทำไม่เหมือนกัน ออกมาแซ่บอร่อยถูกใจ บ้านใครบ้านมันค่ะ อืม หมดนี่ อิ่ม หรือจะเบิ้ลอีก อืม เดาเอาเอง อยากกินไปหมดค่ะ หอยก็มีนะคะ หอย แมลงภู่ แต่เดี๋ยวกินมื้อเย็นค่ะ วันหยุดตีหิวโหยอยากกินไปหมดทุกอย่างค่ะ อืม อืม วันนี้Thitaไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย